ความเสื่อมของจริยธรรมวิชาชีพ ปัจจัยที่ทำให้เกิด การทุจริต ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่าง ก็คือในเรื่องของ โอกาสอำนวย ในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ในเรื่องของ แรงจูงใจนะคะ ส่วนในเรื่องของมูลเหตุ แห่งการทุจริต มูลเหตุแห่งการทุจริตเนี่ยก็จะมีจากภายในจากภายนอก แล้วก็จะมีปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการทุจริตเนี่ย ที่ทำให้เกิดในองค์กรเนี่ยมันก็มาจากทั้งภายในตัวองค์กรเอง แล้วก็ภายนอกองค์กร ซึ่งภายนอกองค์กรเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบคดโกงกัน ไม่ว่าจะเป็นจากผู้ขาย จากคู่แข่งขัน จากสถาบันการเงิน หรือว่าจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ ส่วนในเรื่องของ การทุจริตภายในองค์กร การทุจริตภายในองค์กรก็จะเป็นในส่วนของ การทุจริตที่ไป กระทบกับฝ่ายไหนบ้างในองค์กร ก็คือ ในส่วนของการทุจริตในองค์กรส่วนใหญ่ของการดำเนินธุรกิจ ก็จะเกิดขึ้นกับใคร ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอย่าง การทุจริตในองค์กร ก็คือจะเป็นในเรื่องของ การทุจริตกับฝ่ายแคชเชียร์ พนักงานโรงงาน คลังสินค้า ช่างเทคนิค ฝ่ายขาย พนักงานเก็บเงิน ฝ่ายบุคคล การเบิกค่าใช้จ่าย แล้วก็จะเป็นในเรื่องของฝ่ายจัดซื้อ แล้วก็ฝ่ายบัญชี แล้วก็ผู้บริหาร ซึ่งแต่ละฝ่ายมีการทุจริตอย่างไรบ้าง ในฝ่ายแคชเชียร์ ฝ่ายพนักงาน โรงงาน แล้วก็คลังสินค้า แล้วก็ช่างเทคนิคเนี่ย ก็จะมีการทุจริตในเรื่องของการยักยอก การขโมย ไม่ว่าจะเป็นขโมยสินทรัพย์ ขโมยเงินสด ขโมยเช็ค ขโมยเครื่องมือ ขโมยสินค้าต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของฝ่ายขาย ส่วนในเรื่องของฝ่ายขาย พนักงานเก็บเงินเนี่ยก็จะมีการทุจริตในเรื่องของการไม่บันทึกการขายและเก็บเงินไว้เอง แล้วก็มีการนำเงินค่าขายไปใช้ส่วนตัว การทำลายแก้ไขปลอมแปลงเอกสาร นะคะ ส่วนในเรื่องของฝ่ายบุคคล ก็จะเป็นในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่าย เป็นในเรื่องของการเบิกเงินเดือน การจ่ายเงินเดือนให้ชื่อพนักงานที่ลาออก ทั้งที่พนักงานนั้นน่ะไม่มีตัวตนแล้วนะคะ แล้วก็มีการเบิกล่วงหน้าเพื่อนำไปใช้ส่วนตัว มีการเพิ่มรายการส่วนตัวในใบเบิกเงินสดย่อย แล้วก็มีการแก้ไข วันที่บนใบสำคัญจ่าย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทุจริต แล้วก็มีการแก้ชื่อบนเช็คนำไปขึ้นเงินนะคะ ส่วนฝ่ายจัดซื้อแล้วก็ฝ่ายบัญชีแล้วก็ผู้บริหาร ฝ่ายจัดซื้อฝ่ายบัญชีแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยจะทุจริตในการที่มีการจ่ายเงินให้ใบเรียกเก็บหนี้ปลอมที่ทำขึ้น ก็คือมีการปลอมแปลงเอกสารใบเรียกเก็บหนี้นะคะ แล้วก็มีการร่วมมือกับคู่ค้าเพิ่มจำนวนใบเรียกเก็บหนี้ แล้วก็มีการใช้ใบสั่งซื้อสินค้าของบริษัทที่ เอาใบที่เราซื้อของส่วนตัวเนี่ยมาเป็นใบของบริษัทในการดำเนินกิจการนะคะ แล้วก็มีการสร้างความสับสนในการบันทึกบัญชี มีการสร้างผลกำไรโดยที่ไม่บันทึกต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีการปลอมเอกสารส่งออก แล้วก็แบ่งเงินให้กับผู้ขนส่ง แล้วก็มีการรับเงินใต้โต๊ะกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทุจริตภายในองค์กรนะคะ ส่วนในเรื่องของการคอร์รัปชัน ส่วนในเรื่องของการคอร์รัปชันก่อนที่จะ อาจารย์เข้าสู่เนื้อหาคอร์รัปชันอาจารย์มี วิดีโอให้พวกเราดูในเรื่องของการคอร์รัปชันแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาถามว่าเราได้อะไรจากการดูวิดีโอบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ส่ง ลิงก์ให้ แต่ก่อนที่จะไปในส่วนของการดูวิดีโอคอร์รัปชันอาจารย์ลืมอีกส่วนหนึ่งก็คือ การทุจริตมันก็จะแบ่งได้ 5 ประเภทการทุจริต เดี๋ยวนะ การทุจริตก็จะแบ่งได้5ประเภทการทุจริต แล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดจากการทุจริต ซึ่งการทุจริตเนี่ยก็จะมีเกิดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กร แล้วการทุจริตเนี่ยมันก็ยังแบ่งได้5ประเภทก็คือ การทุจริตเนี่ยมันมีทั้งในส่วนของการยักยอก มีทั้งในส่วนของการทุจริตในเรื่องของการทุจริตด้านการจัดซื้อ แล้วก็มีการทุจริตในเรื่องของการติดสินบน แล้วก็การคอร์รัปชัน แล้วก็จะมีในส่วนของการทุจริตที่เป็นอาชญากรรมทางไซเบอร์ แล้วก็มีการทุจริตในรูปแบบของการตกแต่งรายงานทางการเงิน ซึ่งในเรื่องของการยักยอก การยักยอกเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารเบิกการเงิน การเซ็นรับงานที่ยังไม่เสร็จ การจ่ายเงินเดือนที่ไม่มีให้กับพนักงานที่ไม่มีตัวตน การปลอมแปลงลายเซ็นผู้อนุมัติจ่ายเงิน แล้วก็การนำเงินไปใช้ส่วนตัว ส่วนในเรื่องของธุรกิจด้านการจัดซื้อ ธุรกิจด้านการจัดซื้อเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้ขาย แล้วก็ผู้ขายที่เสนอราคาเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่จริง นะคะ แล้วก็ราคาขายหรือค่าบริการของผู้ขายเนี่ยสูงเกินจริงและสูงกว่าราคาตลาด ส่วนในเรื่องของการติดสินบนและการคอร์รัปชันเนี่ยก็คือเป็นการหลอกลวง การฟอกเงิน การรับเงินใต้โต๊ะนะคะ ส่วนในเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์ อาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแฮ็กข้อมูล การแฮ็กเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะเข้าถึง ข้อมูลส่วนบุคคล นะคะ แล้วก็มีการนำ user หรือ password ของผู้อื่นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของประเภทที่ 5 ก็คือจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งรายงานทางการเงิน ก็คือเป็นการรับรู้รายได้ไม่ถูกต้อง เป็นการรับรู้รายการบัญชีที่ไม่ถูกหมวดบัญชี เป็นการไม่รับรู้หนี้สินที่อาจเกิดขึ้น แล้วก็มีการบันทึกบัญชี ผิดงวด แล้วก็ประเมินทรัพย์สินที่ไม่เหมาะสม อาจจะประเมินในเรื่องของมูลค่าซากผิด หรืออาจจะประเมินในเรื่องของอายุการใช้งานที่ผิดไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการทุจริตที่สามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภท ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็หาความรู้เพิ่มเติมมาให้ จากในเรื่องของ การฝึกอบรมของบริษัทธรรมนิตินะคะ ทีนี้ในเรื่องของคอร์รัปชันในเรื่องของคอร์รัปชันเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์วิดีโอให้พวกเราดู แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาถามว่าพวกเราได้อะไรจากการดูวิดีโอบ้างนะคะ อาจารย์ส่งลิงก์ให้พวกเราดูแล้วนะคะ ทีนี้พวกเราใช้เวลาดูประมาณ 15 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาถามนะคะว่าพวกเราได้อะไรจากการดูวิดีโอบ้างนะคะออกกันไปก่อนนะ